สิบโมงเช้าวันเสาร์สวัสดีค่ะ วันนี้ตื่นเช้านะคะ แต่ว่าออกบ้านสายค่ะ ใช้บริการรถไฟฟ้าอีกเช่นเคย มุ่งหน้าไปยังตลาดปากน้ำนะคะ พระสมุทรเจดีย์ค่ะ ใช้เวลาไม่นานก็มาถึงแล้วค่ะ
สถานีปากน้ำนะคะทุกคน เป็นสถานีที่ใหญ่แล้วก็โล่งมากค่ะ
สกายวอล์กเขานะ ตอนนี้แนนจะเดินไปตลาดปากน้ำ
เป็นสถานีที่มีสกายวอล์กยาวมากๆค่ะ นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ติดกับอ่าวค่ะ เขาจะลงที่ทะเลค่ะ
ไกลเหมือนกันนะคะทุกคน
จะถึงแล้วค่ะทุกคน จากสถานีรถไฟฟ้าออกประตูหกนะคะ เดินตรงมาอย่างเดียว
จากสถานีรถไฟฟ้าเดินมาประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะทุกคน เดินง่ายค่ะ สกายวอล์กแบบยาว นี่นี่คือท่าเรือพระสมุทรเจดีย์นะคะ เดินมาถึงตลาดค่ะ
ปลาข้นๆ
ขวามือเดินเลี้ยวขวาเข้ามาก็จะเจอท่าเรือเลย แล้ว แล้วก็จะเป็นตลาดให้เดินกันยาวๆเลยค่ะ ร้านนี้ขายปลาเรียวเสียวค่ะทุกคน ดูไข่ที่เขาเอาไปทำแกงส้มค่ะเมื่อกี้เป็นปลากดทะเลนะคะ
อยากได้ เหรอคะ ปลาระเบิดค่ะ อร่อยจริงๆ
ต้นต้นตลาดก็จะเป็นอาหารทะเลแห้งผักสดแล้วก็อาหารที่ปรุงเสร็จค่ะ พอเดินเข้ามาลึกๆหน่อยเดินเข้ามาเรื่อยๆก็จะเป็นอาหารทะเลสดๆ ก่อนหน้านี้แนนก็ไปตลาดคลองเตยแนนก็ว่าว้าวแล้วนะคะทุกคน พอมาตลาดนี้แล้วปากน้ำคือเป็นตลาดที่ใหญ่ๆกว่าคลองเตยอีกค่ะ แล้วของก็เยอะมากๆ ปูก็มีหลายชนิดให้เลือกค่ะ จะเอาแบบไข่หรือแบบเนื้อจะเอาสองตัวหรือสามตัวสี่ตัวโลมีให้เลือกหมดเลยค่ะ ส่วนกุ้งก็จะมีทั้งกุ้งทะเลแล้วก็อืมที่น่าสนใจมากๆคือกุ้งแม่น้ำเป็นๆแช่ในอ่างให้เลือกแบบนี้ตัวเป็นๆสดๆเลยค่ะ ต้องการหัวแก้วหัวไข่หรือว่าเอาเป็นตัวไข่ไข่ตามชอบเลยค่ะ นึกว่าเดินมาจะสุดตลาดเปล่าค่ะ เดินมาตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งตลาด ตรงนี้ยิ่งอลังใหญ่เลย ย่านนี้เขาจะเริ่มมีแบบปลาเลี้ยงที่ไม่ใช่ปลาทะเลขายแล้วค่ะ เลือกกันได้สดๆจากตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็พ่อค้าก็ทำให้จากเขียงส่งถึงมือเลยค่ะทุกคน จะเอาชิ้นแบบไหนจะให้ตัดแต่งยังไงสั่งได้เลย ดูๆแล้วประมาณว่าตลาดนี้เขาจะเปิดทั้งวันเลยนะคะ ถามแม่ค้าแม่ค้าบอกแนนว่าถ้าจะให้อลังที่สุดก็คือวันอาทิตย์ค่ะ มาวันอาทิตย์ตลาดก็คือแน่นเลย แต่เขาเป็นตลาดสดนะคะ เดินไปก็จะแฉะตลอดทางเลยค่ะ พื้นข้างล่าง ตลาดกว้างมากเลยนะคะทุกคน แนนก็เดินไม่ไม่ครอบคลุมค่ะ แนนเดินเป็นเส้นตรงเส้นเดียวแล้วก็อืมพอแล้วออกมาด้านนอกก็จะเป็นผลไม้ค่ะ ซอยนี้จะเป็นกล้วยและมะนาวซะส่วนใหญ่นะคะ หน้าตลาดก่อนกลับบ้านค่ะ ซื้อแหนมแล้วก็ดักแด้แต่ดักแด้ก็คือไม่ประทับใจกับทุกคนเหมือนแห้งแห้งมากๆเหมือนหลายวันแล้ว ขากลับใช้บริการพี่วินไปที่สถานีรถไฟค่ะ